ค่ะพี่น้องปองป่าย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอู ลําเพลิน OFFiCIAL เตยล่าเสร็จแล้วก็เป็นหน้าที่เก็บลงเก็บร่างขึ้น สามัคคีคือพลังค่ะช่วยกันคนละไม้คนละมือเก็บลังขึ้นไป ตรงล็อก ช่วยกัน ซอยกันหยิบคนละไม้คนละมือ น้องๆก็ซอยกันดีดีเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีพระเอกต้นป้าดแกล้งปะนี่หน้าก็ยังคือเก่าอยู่นะอ้ายเนาะเปคือเก่าเนาะหน้าเนาะ พี่น้อง <laughs> โอ้ย
อะไรอะไร ยังไม่พูดอะไรเลย
เบาๆลูกเบาๆเบาๆ อะไรนะอย่า <laughs> แค่บอกซื้อถุงใหม่ใช่ไหมอย่า
แค่บอกซื้อถุงใหม่ทำไมต้องโวยวายด้วย
<laughs> คืออะไรติ
เอ็นอะไรดีเนาะโวยวายเมื่อกี้ น้องเอ็นโวยเมื่อกี้ ไม่คือเป็นหน้าที่กันดอกค่ะ
ซอยกันลูกซอยกันคนละไม้คนละมือ สามัคคีคือพลังลูกโฮโฮ ขอเสียงผู้หญิงหน่อยเร็วโฮ <laughs> ขอเสียงผู้ชายหน่อย บ้านหลังนี้คือพิเศษเท่านี้ไม่ว่าคุณแก่หรอก <laughs> นี่แน่ นี่แน่ เอาดีๆนะลูกเอาดีๆนะ ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือจ้า
จากไปกินไปมามันก็ออกเป็นของผม
นี่โอ้ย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  นับก่อนแน่หนึ่งสองสามเฮ้ยขอเสียงผู้หญิงหน่อยเร็ว โอ้
เธอหนักใครจะกระโดดเปรี้ยวกว่าส้ม
ใช้เสียงเยอะแม่ แม่ต้องกินแบบเปรี้ยวๆ ตุ่มซุ่มกันพี่น้องจากเศษจากการขนลังช่วยกันแล้วก็ช่วยกัน ขนแล้วก็มานั่งซุ่มกันล้างนาเช็ดนานะคะ ประจำการแล้วหวัดดีแม่นุ้ย กินข้าวกับหยังเนาะคือ ยามเป็นตาแซ่บฮะ
กุ้งตัวหนึ่ง
โอ้กุ้งตัวเดียวอิ่มอยู่บ่
อิ่มใส่เขาหลายๆ
<laughs>
มันก็แม่นแล้วล่ะบ่เห็นครูเอว่าบ่
คุณพ่อกับประจำการนอนฮะ
ครูเอยังว่ากุ้งตัวเดียวข้าวครึ่งกิโลว่าซั่นเอาแม่นตัว
เออ
เฮ็ดให้มันอิ่มก็อิ่มเด้
เออเฮ็ดมันอิ่มก็อิ่มเฮ็ดบ่อิ่มก็บ่อิ่มแม่นเนาะ
ผัดกุ้งหน่อยๆเขาคำใหญ่ๆ
เออ
กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
อืม
โอ้หนาวเว้ย
คิดว่าแม่นสิเซาหนาวแล้วก็ยังหนาวอยู่คือเก่าอยู่เนาะ
บ่เศร้าจังไดเดี๋ยวนี้
แต่เงิดอยู่แล้วพอเนาะมันพอสิจางออกเลยได้ความหนาวก็ได้
โอ้ยเดือนกุมภาอยู่ต่อหน้าเนี่ยสร้างโลก
ยังสิมีหนาวอีกอยู่ติ
ว้าย บ่ฮู้จักอีหยังบ่เดี๋ยวนี้
บ่ <laughs>
ก็นะมันก็เริ่มหนาวมกรากุมภามีนาเนี่ยมีนา
โอ
มีหน้าห่างแล้ว
้ อืม
มีหน้าเริ่มหอนแล้ว
มีนาก็อ่อนลง
เฮ้ย
3 เดือน 4 เดือน
อืม อันจาก ขนล่างพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นการซอยกัน เฮ็ดหน้าที่เต้นบัดนี้
ครูปอถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วมาหาครูเอหาบอสโจด้วย
ลงไปนาที
แม่ ฝากอหย่าง
ได้ยินถึงครูปอไหมครับ
โอ้ไอ้
ใครได้ยิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่น้องตองอ
เหมือนูกันค่ะพี่เขมสวัสดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังดงดงดังัดัง
คร บ
ปีใหม่แล้วก็ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ
เช่นกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เช่นกันน้องตองอูก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
จ้าขอบคุณค่ะ
ตลอดปีและตลอดไปฮักกันแพงกันอยู่นำกัน
จ้าขอบคุณค่ะ จ้า
น้อง
มีหยังกับซอยเบิ่งแยงน้องเด้ออันใดัมันบ่ผิดอันใดมันผิดอันใดมันบ่ควรอันใดมันบ่เป็นตาอันนี้ก็
คร บ
เบิ่งน้อง
บ่ว่ากันหม้อง
แม่นเพราะว่า
การเล่นการแสดงบางเทื่อมันผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยกันได้
จ้า
เอาเข้าคิวต่อเข้าคิวต่อ
เบิ่งกันแยงกันหั่นล่ะเพราะว่าเฮาอยู่บ้านหลังเดียวกัน
ครับ
อันนี้ก็จากโอ้ย
อะไรค่ะ
ยังเป๊ะอยู่เลย
อะไร ตั้งแต่หอยังเป็นแรงจนหอเจ้ากัน
เออ
แต่งหน้าเองนะคะเป็นไงบ้างพอใช้ได้ไหม
สวยเด้อล่ะสวยเด้อล่ะต่อรายการแมวล่าคืนนี้เลย
ไม่ต้องล้างใช่ไหมคะ
<laughs>
ใช้ชุดหมอลำไปพร้อมรถ แรกนี่แมวล่าและพี่น้องเด้อพอกันที่เก่ากับทีมงานแมวล่าทีมงานสาวน้อย
พอกันม่วน อันนั้นม่วนเต้ย ฉลองใส่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะเออ
ไปม่วนกันนะคะโลดมื้อนี้
เออถือว่าเป็นการนับหนึ่งใหม่เนาะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่1เนาะวันที่1ของปีพุทธศักราชใหม่2022
คือว่า
หกหาเด้
ปี
หก
2556 บ่
สองห้า
อันบ่
สองห้าหก
<laughs> 2565พี่น้องสับสนในจักหน่อย
ข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากในแม่ ขาปลาเชียงรายเดี๋ยวน้องเชียงใหม่เชียงราย ใครที่ได้ซองไปเมื่อปีที่แล้ว จะรวบเอากับแม่ตัวน้องมือวัดผมว่า
แม่
ปีที่แล้ว
ในปีที่แล้วจะรวบรวมนะครับไปทำบุญมือนี้เด้อ
มา
นี่เด้
ผู้ใดได้ซองไป
เอา
เอาสบ
ขอให้
งูเหลี่ยมคือพ่อเขาในพ้น
อนุโมทนาบุญวัน
แม่มันเพิ่งออกมา
แม่ด้วย
ออกกินปากคอนเห็นสาน้ำมา ปา มาเคลื่อน
แม่นางงูเหลือม
อันมาเคลื่อนนั่นสาวอันนั้นนั่นอหย่างก่อสาวอันนั้น
อินเดีย
อินเดียเนาะเฮ้เฮ้
จะได้
เฮ้
อยู่ทะเลทรายอยู่ไหม
เออ แล้วก็เห็นคือเนาะบอกเห็นอย่างก็คือเบิดแม่ติมเนาะ
แม่พยม
แม่โดดน้ำให้เบิ่ง
ฮะแม่โดนน้ำให้เบิ่งในว่าซั่นบ่ว่า
พ่อบ่มักย่อง
ถ้าก่อนล่ำมามองเลย
อุ้ยพ่อให้ตัวลูกได้น่ะ
เออ
เกือบเนาะ
อุ้ยเก็บมันบ่ได้บ่ได้ทองจักเทีย
บ่สะดุดนิดนึงบ่ดุนบ่โดนบ่ไหนเนียนอยู่
เออ
เนาะ
ก็ถือว่าโอเคนะภาพลักษณ์ออกมาเมื่อคืนนี้ก็โอเค
จนว่าป้า ขอบคุณที่พ่อแหลมเด้อที่ซอยลูกว่าซั่น อย่าลืมหาพ่อแหลมพ่อแหลมไม่ซอยลูกเลย
อ่ะพี่น้องหันมาบัดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเต้นนี่ อันนี้เต้นผู้ใดเนี่ย
เป็นพี่อูครับ
อ๋อของพี่อูป้าพี่อูคือเต้นใหญ่จ้ะ
บ่เต้นเดียว
ป้าหนูขึ้นกับงามขึ้นเก่างามกว่าเก่าอีก
เออ
ผมก็สวยเรามั่นใจใช่ค่ะ
มาเลย
ยกสองอีกนี้บัดนี้แม่
เจ้าของก็ขึ้นบ่ทันสาก
ได้เตยออก
นี่ได้ยินเสียงพี่แก้มเกินมีฉันตกฉากที่เฝ้าแลนดึงหางขึ้นฉาก
ฟังล่ำมาก่อน
จะว่าขาแบบว่า พากันยางไปอยู่ขอบเวทีอ่ะ
ล่ำตอนกันล่ำตอนเดียว
เดี๋ยวรองเท้าถอดออกแล้วก็ยาง
เต้ย ทรหดมาก
ไม่ไหวไหม
แล้วก็
แต่ว่าเจ้าของขึ้นดูอีหลี
บอลเพิ่นมาสลับฉากกันที่แบบว่าเก็บไว้รักกระบอกก็เลยสลับกันก็เลยบ่มีตอนล่ำก็เลย
ขึ้นดูอีหลี
นี่ยังไม่โดม
อ่ะ
ตอนที่ว่าถ้าขาพอก็คือบ่ได้มีตอนล่ำทอด
ขอมากด subscribe ให้แม่ติ๋มแล้วก็กดติดตามให้พี่น้องเด้อ
มันมีการผิดพลาดเนาะการสลับตัว
ในช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์กด subscribe
สลับฉากกัน บ่ โหลดเสร็จหรือยัง
มันทำงานเดี๋ยวกว่าจะเป็นทอดไปทอดมัน
เตยล่าแล้วก็เลิกแล้วนะคะ
ทอดว่าของว่าทอด
เอามาเฟียพ่อสิ
ถ่ายเบื้องหลัง กำลังเก็บสิ่งเก็บของเด้อ เอาไว้คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าค่อยพอกันกันแล้วกันนะจ๊ะค่อยเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ง่ายไง
โอ้ยจะเป็นสอนกันดีเนาะ
เอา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  เอา เอา
แรงหนัก
เอาเอา
กล้องคนเบิ่งล่ะ นะคนเบิ่งอยู่สิบัดนี้คนเบิ่งเนี่ย
เป็น
เพราะว่า
เอียงน้ำมันบ่
ทิปมันสิโยนอยู่สิทิปช่องเรา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออเออ
โอ้แม่ติ๋มแล้วเฮ็ดจังซี่แต่เอามาเฮ็ดคือแต่เอาคือเฮ็ดคือ คือเฮ็ดคือ
จอนคือเขาผู้ยาง
โอ้ยคนละโอ้คนละคู่ด้วยเนาะแม่คนละใจ
ประการใช่
หนาว พี่น้องเอ้ยหนาวหนาวมื้อนี้จังได๋ค่อยว่า
ลงนกเก็บ เพราะว่า เป็นประเภท
นึกว่ามันสินั่นนั้น
โอ้ยมันตัว
เต้นแล้วลำแล้วนึกว่าสิบ่อันนั้นนึกว่าสิบ่หนาวยังหนาวอยู่
เผยอดีต
พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อย
บ่กดบ่กดบ่กด
แม่เป็นคือบ่โกรธ
บ่อยากกด
แม่เป็นหยังคือบ่โกรธแน่
เพราะว่าได้เงินหลายแล้วเพิ่นบ่ให้กด
แม่ให้กดนำแน่อย่ากดแต่หอ
เอากดกันแน่
อย่า เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าช่องแม่ติ๋วนี่มาแฮงอีหลีคนเบิ่งหลัก
แห้งยังไง
20,000 30,000เดี๋ยวนี้
แห้งได้ไหนตอนปวดอันปวดขาคือบ่ไปเบิ่งแม่แน่ซั่น
เอาแม่ปวดน้ำเอิง
ปวดตอนเตยล่างคือบ่เบิ่งแม่แน่
เดี๋ยวฝากยามากับอันแม่ซ้ำอยู่ให้ยุกีไปนวดให้ยานวดโอเค โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
อ่า
ฝากช่องอันติ๋มกุสุมาลำเพิ่น Official นะพี่น้อง
นี่มีแต่ตองอูสิฝากติส่องน้ำแม่ติ๋ม
ดี ดีดี
เออ เพิ่นเว้าเพิ่นเฮ็ดดีๆเพิ่นเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังไดก็ <laughs> เอามาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะตองอูบอ
เออ
โอ้ยฝากช่องเนี้ย
จ้า
ฝากช่องติ๋มกุสุมาลำเพิ่น Official เด้อ
อันนี้ฝากน้ำมูบ่นี่เฮ็ดดูเอากล้องเอากล้องเอากล้องเฮ็ดดูเอาเฮ็ดดูสอนสอนสอน
สวัสดีค่ะเอาคุณพาจับกล้องสมมุติเอา
เออ
สมมุติว่า ช่องนี้เป็นช่องเจ้า
เออเอาเฮ็ดดูเอา
สวัสดีค่ะ
เออ
สามยังก่อนสำนวน ลำเพิ่น
แอวลำเพลิน แอวลำเพลิน
สำนวนมารีตนลำเพลิน Official
อ๋อนี่ ไม่ซ้ำคือพี่ช่องดี
ยะอายองยองยองอายองยอง
ฮะ
บ่ยองยองยอง อายองยองมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งแหงสิ สวัสดีค่ะยางยองมายองมา
โอ้ยมวนหัว บ่โน้หัวมวน
สำนวนค่ะ ฝากช่องแม่สำนวน
เอา
ลำเพลิน Official นี่เด้อ เบาตามเบาตาม ของน้ำเด้อ
เอากระยองไม้ยองไม้จะบ่มีมองไป เอาไปน้องเมืองแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องตองอูรำเพลิน Official ด้วยนะคะเก็บ เวทีแล้วก็จะไปตั้งอยู่ที่โดมบ้านเรานะคะพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้สำหรับสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ